สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับว่ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้นะครับ มีรถกระบะทำกินนะฮะเข้ามาใหม่นะฮะพามาให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ด้านข้างผมนี่เลย ก็คือเจ้าตัว TOYOTA Hilux REVO นะฮะ 2.4 ENTRY Single Cab เป็นตัวรุ่นพิเศษเลย Z Edition นะฮะเกียร์แมนนวลปี 2020.21 นั่นเองนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะทำกินนะครับ ตัวนี้น่า นะครับน่าใช้มากนะครับ ราคานะครับ อยู่ที่ 465,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 465,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย จัดออกรถ0 บาทได้เลยนะยอดจัดได้ถึง 500,000 กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ แล้วก็ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วย ยังไงกันฮะ ก็ถ้ากำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่ นะครับเสรีไทย 70 นะครับปากซอยเลยนะครับ ก็เปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว REVO นะครับ คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมมะยูสคาร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว REVO คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับไป ตามมาครับผม นะครับสำหรับ REVO คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกขั้นต้นนะครับเป็นตัวรถนะครับทำกินนะกระบะทำกินเป็นรถปีใหม่ด้วย warranty ศูนย์ด้วยนะครับ แล้วก็ไมล์ของเขานะครับใช้งานไปเพียง 48,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ประมาณ 49,000 นะครับนะก็คือ warranty ศูนย์สำหรับเจ้าตัว REVO โตโยต้าเนี่ยก็คือ 150,000 โลนะครับ 5 ปี คันนี้เป็นปีรถปี 2020.21 อันนี้ก็จะเป็นปี 22 23นะก็แต่ว่าคันนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ แบบดูสปอร์ตเลยนะโคมไฟแบบใสๆเลยนะกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำด้าน นะครับ นี่เลยนะฮะมีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับป้ายทะเบียน 3ทพเท่าพสำเภา8902 กรุงเทพมหานครครับคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วย ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะลูกค้าเดิมๆสวยๆนะครับ นี่เลยรถบางๆมากนะครับ บางมากเลยนะฮะรัดด้วยกับยางกูเจียนะฮะปี 2021 สัปดาห์ที่ 51 นะเป็นล้อกระทะดิสเบรกคู่หน้า นะครับ แล้วก็รายละเอียดในส่วนตัวซุ้มล้อต่างๆนะฮะเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะเดิมๆเลยนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยแหละนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็กระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ภาษีพรบเราต่อให้นะครับ เบ้าเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นะตะเข็บต่างๆนะครับ ได้เดิมหมดเลยนะ รถบางๆมากนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะ ช่วงล่างคือ ตัวนี้เปลี่ยนโช้คมาให้แล้วนะฮะสำหรับบรรทุกสบายๆเลยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ นะหลอดไส้แบบนี้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่3ติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้ว นะครับ ช่วงล่างเนี่ยยางอลงยางอะไหล่มีนะครับ ตัวนี้ก็เซตในส่วนตัวช่วงล่างมาให้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ รถมือเดียวด้วยไปดูภายในนะครับ ภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นภายในสีดำนะฮะ นี่กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ไมล์ 49,000 นะครับนะแล้วก็พวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเบาะหนัง นี่นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ เป็นตัวเครื่องเสียงนะครับ เดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้คือ ออปชันคือได้เยอะมากนะ เป็นตัวเครื่องเสียง Android นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ได้หมดเลย แล้วก็ USB ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ฟังก์ชันมาเยอะมาก แล้วก็ Air Manual นะครับ นะครับ เกียร์ Manual 6 speed นะครับ ก็ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับนะสำหรับตัว เจ้าตัว Revo คันนี้นะครับ ราคาเพียงนะครับ 465,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ประมาณ 49,000 นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ นะก็ขอฝากด้วยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะทำกินนะครับ ผมแนะนำเลยครับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.4 ENTRY Single Cab Z Edition เกียร์ Manual ปี 2020.21 คันนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะฮะ465 นะครับ ราคาน่าจะต้องลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะฮะ นะยืดสูงสุดได้7ปีเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ